มาดูกันว่าพลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตา อยากจะบอกอะไรกับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และมาดูกันว่าข้อความจากพลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตาจะตรงใจของคุณหรือเปล่า จะหาคำตอบให้คุณได้ไหม นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกันค่ะ The Empress ความอบอุ่น อ่อนโยน ความเข้าใจ King of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม สถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียด เอาแต่ใจตัวเอง ไม่เข้าใจ ไม่ค่อยพูด พูดไม่ตรงประเด็น หรือสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ Ace of Cups คนที่ใช่ การเริ่มต้นใหม่ การพบเจอกับคนที่ใช่ ความรักครั้งใหม่ ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Five of Wands ห้าไม้เท้า ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ความไม่เข้าใจกัน ปัญหาและอุปสรรคเงื่อนไข หรือการที่เราปล่อยให้ใครเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์จนเกินไป Four of Pentacles สี่เหรียญ ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Ace of Wands แปดไม้เท้า การพัฒนา การ growing grow up การที่ความสัมพันธ์พัฒนาไปค่อนข้างเร็ว Ace of Pentacles แปดเหรียญ การเป็นคนสำคัญของกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การอดทนและการรอคอย หนึ่งดาบ Ace of Swords การตัดสินใจที่ชัดเจน ดูสิว่าในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป The Fool และ Temperance การเริ่มต้นใหม่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ระหว่างคู่รักครั้งนี้ The Sun เป็นไพ่ปิดท้ายสำหรับคนที่ใช่ การพบเจอกับคนที่ใช่ สิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นในชีวิตของคุณ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นในชีวิตของคุณ ข้อความที่พลังงานจักรวาลอยากจะบอกกับคุณ หากคุณกำลังสงสัยว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่า คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปได้ไกลแค่ไหน ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วคุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างเต็มที่ และก็ไปได้ไกลเท่าที่คุณต้องการ อาจจะเป็นคู่ชีวิตของคุณเลยก็ได้ ถึงในความสัมพันธ์ในตอนเริ่มต้นนั้นอาจจะเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจกันก็ตาม คุณและเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด คนหนึ่งอาจจะพูดน้อยเกินไป หรือคุณไม่เข้าใจเขา คุณอีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะเต็มที่ในความสัมพันธ์ อบอุ่นอ่อนโยนใจดี คุณอยากให้ความสัมพันธ์ที่เป็นไปที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปในทางที่ดี แต่อีกคนค่อนข้างที่จะคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือบางคู่บางความสัมพันธ์มีความขี้หึง มีความหวงแหนหึงรุนแรงหรือไม่งั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ คุณอาจจะกำลังรู้สึกหนักใจกับการที่คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบ ไม่ยอมแสดงความความแสดงออกมาสักเท่าไหร่นึง ไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ เช่น มีเงื่อนไขมากๆ อาจจะเป็นเพราะความเข้ากันไม่ได้ คุณกำลังกังวลถึงความเข้ากันไม่ได้ระหว่างคุณสองคน อันนี้น่าจะเป็นปัญหาของคุณอยู่ แม้ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์เขาจะเป็นคนที่ใช่แค่ไหนก็ตาม คุณทั้งคู่ต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แต่มาติดที่อุปนิสัยใจคอหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากนิสัยของแต่ละคน ความเข้ากันไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักพอสมควร สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการเข้ากันไม่ได้ ขอให้คุณตั้งสติให้ดีๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นมันมีความจำเป็นต้องมีความเข้ากันได้เป็นพื้นฐานอยู่ อย่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคนที่มีทัศนคติที่เป็นลบกับเราอย่างเด็ดขาด แต่ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นั้นมันเป็นทัศนคตินี้ไม่ได้ลบต่อกัน ไม่ได้มีความทัศนคติที่เป็นลบ แต่เป็นความเคยชินและอุปนิสัยใจคอต่างหาก อาจจะมีความดื้อดึงเอาแต่ใจในตัวของกันและกันอยู่พอสมควร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีความรู้สึกว่าต้องการให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจตามตามใจของตัวเองเท่านั้น อยากจะให้ ปรับใจพูดคุยกันให้เข้าใจมากกว่านี้ หรือในอีกปัญหาหนึ่งคือความหึงหวงจนเกินไป สี่เหรียญความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ไม่เปิดเผยก็ได้ไม่ชัดเจนก็ได้ หรือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าต้องเงียบเงียบนิ่งนิ่งๆอาจจะมีใครบางคนที่ไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจน ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็เอาแต่เงียบไม่รู้ว่าจะเอายังไง จะชัดเจนกับฉันหรือจะยังไงก็ไม่ชัดเจน ขอให้คุณทั้งคู่ลองปรับความเข้าใจและมองหาทางออกของปัญหานี้ให้ได้แปดเหรียญบ่งบอกถึงการที่คุณทั้งคู่ต่างเป็นคนสำคัญของกันและกัน มันก็ไม่ง่ายเลยกับการที่คุณจะได้พบเจอกับใครสักคน ที่ทำให้เรารู้สึกได้เท่านี้ ขอให้คุณนึกถึงความรู้สึกนี้ให้ดีๆ หนึ่งถ้วยไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะเจอกับคนที่คุณรู้สึกได้ขนาดนี้ อย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจเกิดขึ้น และไม่ยอมปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง คุณทั้งคู่สามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปได้อย่างดีมากๆ The Fool นะคะคือการเรียนรู้การเริ่มต้นใหม่ การปรับปรุงและการเปลี่ยนแปลง เกียรติดา Temperance หมายถึงการพัฒนา การเปลี่ยนแปลง การ balance การหาสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างคุณสองคน ในความสัมพันธ์นี้ แล้วพลังงานจักรวาลได้นำพาคนที่ใช่มาให้คุณทั้งคู่แล้ว ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เกิดขึ้นจากสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณ อุปนิสัยใจคอของคุณทั้งคู่ เลิกละเลิกหวาดระแวงและกังวลที่ว่าใครจะสำคัญไปกว่าคุณ ตอนนี้กลับมาให้ความสำคัญตรงที่ว่าความเข้ากันได้ของคุณทั้งคู่ ลองมาปรับทัศนคติ ปรับ mindset ขอให้คุณทั้งคู่มีความเข้าใจกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ